โอ้โหโอ้โห สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคน
สบายดีพี่น้อง
ค่ะ
มื้อที่สาม
แข่งคนไปเลย
มื้อนี้ฝนตกแต่เช้าเนาะ
สวัสดี
ก็คือมืดมือสงสัยพายุเข้าเลยแหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่า ภาวนาบ่ให้มันตกแห้งเนาะ ตกปล่อยๆซ้ำนี่ก็พอดีอยู่ ลกหญ้าก็ดี พอดีเปียกๆซึมๆมื้อนี้จ้างคนอีกพี่น้อง จ้างคนนำสิบคนผู้ ไอ้วินโทรมาบอกแต่เช้า ว่าไรคน สิบคน มาเบิ่งกันพี่น้องมื้อนี้สิได้เฮ็ดเวียก ได้หลายปานใด ไปสี่คนคือเก่าเนาะ ไอ้เส้นขับรถ เหมือนทางอย่าเปื้อน
เอานิ่มๆเลย
กว่าเก่านะ
เอา
<laughs> ผมมีเมียเนี่ยแล้วเราไปซื้ออันนั้นน้ำมันที่ไสก่อนคนน่ะได้บ่
เออยังคนนี่อยู่บ่
มีอยู่มั้ง เข้าสู่บรรยากาศยามหน้าเต็มโตพี่น้องเมื่อขอทางนี้เดี่ยวขวา อันนี้แม่นหมู่บ้านสะโอเนาะ เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันวันนี้เราสิไป โอ้อันผู้สาว นี่แหละเลี้ยวเข้านี่แหละ ไปซื้อน้ำมันก่อน พี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำมันไปก่อนน้ำมันสิเบิดละ โอ้โหมีเขาจะเออหานี่แหละ มีน้ำมันขายบ่เด้
เด้นี่
เออมีอยู่มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ สาว ซื้อน้ำมันแน่ เอาเท่าไหร่ล่ะ
เอา มาจะช่วยเหรอ
แมน โอ้ยตัวนี้เติมแอดซังเลยตัวนี้บ่
ดีละแล่นเหรอ
กาส่วนนั่นแหละขายจังได๋ แก้วหนึ่งสามสิบ
แต่หนึ่งตามนี้
สามสิบพัน เอาสองแก้วนั่นแหละ หมู่บ้านสะโอ สะโอนาตาล ฝนตกดินลิ่นพี่น้องมื้อนี้ กำลังมอสิฮอดบ้านน้ำแทง ฝนตกมาเป็นบาดเป็นบาดเนาะ โอ้ว่าสิได้เวียกอยู่บ่มื้อนี้ ฝนตกแนวนี้ ไปพี่น้องเอ้ย เออขึ้นไปทางนี้แหละ ขึ้นไปทางนี้พี่พี่ ขวามือเพิ่น ขึ้นไปทางขวามือพี่ ถูกไหม ลง กำลังมาฮอดไร่พี่น้องเอ้ย ฝนตกสุดทาง
อันนี้ไปไว้เที่ยง
พอดีฝนตกปรอยๆเนาะ
บ่ปล่อยแล้วมาฮอดอ่ะ
มาฮอดแล้ว
บ่ปล่อยเลยบัด ลิงลง
เออฝน ฝนแบบฝนฝอยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสิเฮ็ดเวียกได้อยู่บ่มื้อนี้คนจ้างคนมา มันฝนฝอยเลย มาพี่น้อง ตอนนี้กำลังมาฮอดสวนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เราจ้างคนเนาะ ไอ้วินจ้างคน ให้เราหาคนให้ หมู่บ้านนี้เราลก ซุมนี้ไปฮอดไสวะ ฮอดพู้นเนาะ
อืม
มื้อนี้เขาจะมาลก นี่มั้งรอบเช้า จ้างสิบคน เขาจะมาลกน่าจะเป็นรอบเช้าแหละตัวนี้ ลกกองกันไว้โอ้เขา ก็ลกละเอียดอยู่เด้อล่ะ เนาะเขาจะลก
จักโมงแล้ววะ
สิบโมง
สิบโมงเนาะ
มาฮอดพอดีสิบโมง
รถจักชั่วโมง ขับรถจักชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ ชั่วโมงครึ่งคือเก่านะ เออแต่ก็ลกไว้อยู่ แต่ก็ยังแต่ซุมนั้นเนาะ
ซุมเบิกน่ะบ่เขาทันลกบ่
เออท่านลกติ ไป เบิ่งได้จักคน
มากั้มนี่เอารถจอดไม่สองคนสิไปโรงพยาบาล
ได้จักคนสองสี่
สิบเอ็ดคน
สิบสิบเอ็ดบ่
แม่น
ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดคน
บอกคือเจ้ามันก็ร่วมสี่สิบเอ็ด
นี่มาเบิ่งมาพี่
สองมาดูมา
บ่ไหวลูกพี่
ทางนี้บ่อยากอันนี้เนาะ
หำขึ้นค้อนเบิด หนาว
ทำขึ้นก่อน
หำขึ้นค้อนมันหนาวหำบดเบิด
ฝนตกแห้ง
ยังเกาะบ่ไหวไปเฮ็ด
บ่ไหวหำขึ้นค้อนเบิด
บ่เฮ็ดดอกข่อยเฮ็ดเอาดอกไป
ฮะ
ไปเมื่อซะข่อยเฮ็ดเอาดอก
ไปเฮ็ดผู้เดียว
เออข่อยเฮ็ดเอาเบิด
ไปซั่นน่ะ
ข่อยขายข่อยก็สิแบ่งกันกับน้าบ่าว
บอกตอนนี้ สาย สายเกินไปแล้วบอกตอนนี้น่ะมันเปียกไปแล้ว
ไปตอนก็มาเนาะมาพาพาพามันมาจากโมง
ข่อยสิเซาดอกไป
มาแต่เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ระบายกล้องนี่ไงตอน
โอ้
โอ้ยมา โอ้ยอย่าบอกได้ตรงมาหำกูขึ้นค้อนเบิดนั่น
ใจแล้วมึง
ใส่ลงหำเบิดนั่นนี่
โอ้ เขาใส่ฝาเนาะ ใส่ฝาแบบฟัน ฟันแบบ มันอันนี้นะ มันกกน้อยเดะมันรกยาก ฝาซอซอเอา
แม่น
ซุมนี้หญ้ามันหญ้าน้อย
ช่วงนี้มันหยาหน่อยเนาะ ต้องเอาผ้า ทางเอา ผ้าพัน
หรือว่าหญ้าน้อยเราบ่อันนี้บ่บ่ฟ้าวอันนี้บ่ ไปบ่อนมันหนาก่อน หรือว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เขาถางละเอียด
มันมันจับบอกหัวหน้าข่อยมามันให้มันเศร้า ฝนนั่น เพิ่นเปิดสีผ้าออก
ไปพี่น้องเดี๋ยว หาลก หญ้าช่วยกัน
บ่วงเอาอยู่บ่บ่ใส่ก็ได้เนาะ
บรรยากาศตอนเที่ยงเด้อพี่น้องกำลังกินข้าว ได้อันหนึ่งปลาเนาะมาแต่บ้าน เด้ อยู่เทิงเที่ยงเพราะว่ามื้อนี้ฝนตก เพราะอยากแบบเบิดมื้อเนาะ แต่ก็มันตกบ่แห้งพี่น้อง ค่อยๆหยิบๆพอดีแต่มุนมัด <laughs> เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้ แต่ว่าเขาเจ้า บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเขาเจ้าก็แฮ่งสิหนาวหั้นนะ เฮ็ดเปียก นี่แหละเดี๋ยวกินข้าวแล้ว มาเบิ่งกันว่าจักโมงที่สิได้ลง เบิ่งเนาะพา อันเพิ่นลง ลกหญ้า บรรยากาศอยู่เถียง พอกินอยู่เนาะ
พอแล้วเนาะ
ปิ้งเออพอแล้วมันสิขม เอาออกไปใส่ถ้วยเอามาปิ้งอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็กินข้าวอยู่กระด้างเนาะ
อยู่กระด้างมัน
<coughs> ผลห่ำ เปียก มันเปียกแบบชุ่มๆโอ้ยพอดีแต่อันมุนมัดเด้อเนาะ
มื้อนี้นั่งบองควันเด้อเนาะ
บรรยากาศบ้านๆ
แล้วไปหันไปเลย
เพิ่นก็เอาข้าวมาแต่เรือนเนาะ มีแต่เราเอาเอาแต่แนวกินมาพี่น้อง เฮ็ดแต่ของกินมา ส่วนข้าวน้ำเพิ่นถือมาแต่เรือนเองเนาะ
เออกินอาหารดีๆไม่ใช่เขา
ฮะ
กินอาหารดีๆกับพ่อกิน
ข้าวบ่พอกิน <laughs> ถือมาหน่อยบ่
พ่อพ่อ
ปลาแห้งอยู่ไส
ปลาบึก เนื้อพี่น้องกินข้าว
อาหารนั้นท่านประธานตัวนี้
อาหารท่านประธาน
<laughs> ปลากระป๋อง
ดี
เบื่อปลาอันนี้เลยนะ ปลานิล <laughs> กินคู่มื้อ นี่นะพี่น้อง อยากกินข้าวกินน้ำแต่ว่ามื้อนี้ก็มันบ่แลดมันก็
จานท่านประธาน
มันก็บ่เมื่อยเนาะ
มันก็บ่เมื่อย
แต่ เฮาหั่นมีเสื้อแขนยาวมันสิบ่เมื่อยปานใดแต่เขาเจ้าหั่น
เขาหนาวเขาบาง
เขา เออเสื้อบาง เขาจะมาลก หญ้าซบมือซบหยังก็บ่มี
แล้วก็บ่ใส่
แม่นมันก็ได้แบบ มันมันก็ได้ยากแน่
งบสาย
อืม
ซ่า ตบมือก็บ่มี เสื้อแขนยาวก็บ่มีใส่
แน่คนแถวบ้านเขาเจ้าก็ เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะ
เฮ็ดแบบรายวันพี่น้อง
เขาจะเคยเฮ็ดแนวนี้
<laughs>
เฮ็ดแบบรายวัน
เฮ็ดแบบรายวัน บ่แม่นรายเหมาเนาะ
คันแบบเมานี่เบ้อ
<laughs>
คอยก็ได้ซ้ำนี่คอยก็ได้ เฮ็ดแบบเก็บใส่สอบไหมเนาะ
เออ ไปหลายๆสอบบ่
ได้หลายสอบสอบละห้าสิบ
เออ
หลายๆสอบปานนั้นหลายๆสิไหวอยู่
มากินข้าวกันเด้อพี่น้อง มาพี่น้องตอนนี้ พักเที่ยงแล้วเนาะ ให้เขาเจ้ามาลก
ก็มามาหรอก
ลงสองโมงเนาะพี่น้อง
จิงจ้อ มาเลยของการของงานไหนได้นี่ หัว
ไปแบ่งอยู่บ่ เจ้า
อืม
ไปจัดเรียงให้เขาแบบ ให้มันเป็นแถวคือเราเคยลก ทั่วปลาเขาลกอยู่ กระป้าเลยเนี่ย อะไรซ้ำนี่แหละ
ไปหุ่นเท้าเปล่าเที่ยวหุ่น
นี่แหละพี่น้อง
ไปลงไปหมองเงี้ยวๆลงไงเนาะ
คันได้ซ้ำคำหลาจัก สองคน
เช้าเนาะ เช้าคน เนาะคำหลาเนาะ
วันหนึ่งแสนห้า
เออลกหญ้าไว้นะ
จะลกหญ้าบ่ไหวซุ
<laughs> มาพี่น้อง แต่สิดกให้เบิ่งโอ้ เมื่อยเมื่อย
ป้าตัวนี้ที่ดูกระดูก
หาอันนี้คันบ่ใส่สบมือลกบ่ได้
ต้องเป็นจอมชายบ่ได้เนาะ เออจอมแบบนี้
มาพี่เลียน โอ้ยให้ไปอาหาร
โอ้ คือหลบเลยวะ
ถ้าเขานี่มันหกนี่
แปด
เอาใส่
แนมไปก็เคลียร์เลยเนาะในกล่องเนาะ
เออ
แถวนั้นเราลงเดี๋ยวเนาะ
งามเลยเนาะ
งามไปเลยเลย
ห่วยสองกล้องผมบ่เลย
เด้อพี่น้องเอ้ยคนกินหญ้าเด้อพี่น้อง
จะเบิ่งไอ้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 ตอนเราลกหญ้าไว้อยู่ว่าเบิ่งถ่ายเบิ่งกันให้
ไอ้ไว้ที่ถ่าย
เอฟซี เบิ่ง โอ้
พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีข้าวกินเพิ่นกินหญ้าแท้เด้อพี่น้อง
อยากกินมันไปเลยเนาะ
ดังกับบาดนี่แหละเด้อ
เก่งเก่งอู้อาชีพเด้อบ่นี่ไอ้ตอน
โอ้ก็บ่ว่าอาชีพอยู่พอไปพอมา
โอ้บ่ช่วยวินเนาะเจ้าบ่ช่วยวินเนาะนี่
พอไปพอมาเนาะ บ่สู้ไอ้วินเด้อคันสิซ้ำนี่
อืม
ต้องแบบสกิลเบิ่งหั่น
ไอ้เพชรยิ้มนะติ๊กพอได้แขบอก
โอ้ยว่าเฮ็ดดีเอ้ย
ไอ้ตอน
เฮ้ย
ยิ้มเบิ่งพอได้แผลบอกก่อน
โอ้
สำหาเห็ดเพาะเนาะ
โหไร
ดิพี่น้องบรรยากาศ
เช้าที่เรียกว่าชนะปานใดหนาว
หนาวเนาะ
มันจังองค์มึง
ไอ้ก็จ้างวันนี้
มันจังว่าเล่เล่มือออกเล่นเท่าไหร่มึง
วันนี้เต็มที่วันนี้ผู้ใดก็
จัง ขนาดป้าโตเขาดิบ้า อันซ้ำสาวซ้ำน้อยเนี่ยบ่ได้ว่าได้นี่
ที่แน่จะแดด อืมยับไปในนั่งหน่อยโจ้มันแหย่กันอยู่
โอ้แห้งไฟแห้งสูงเลย
เออยับบ่ให้มันแหย่กันโพดพี่พี่ยับมาพี่
แม่นมันหายใจบ่ทันเด้
ยับมายับมาอีกยับมาอีก
เป็นลมได้เอากัน ส่งหมอได้บัดนี้
ลงหัวเลย
แม่นต้องไปเอาหมอมาพี่
ไปเอาหมอพี่มันจะขาดก่อน ต้องเอาไปห้องหมอโลด เนี่ยก็คือทางหัวอยู่
หัวใจมันหายเลย ไปเหยียบปั๊บ
ให้เบิ่งให้เบิ่งให้ฟังแน่
บ่ อยู่ใกล้ ก็ดีแล้วที่ทางกองกลมชั่วโมง
มันไหนท้องหัวโอ้กูอยากไล่หูเลยหัวนะ
บอกกูกระทบเอาหัวกูจะเอา ตรวจน้ำ
โอ้มันโลกูได้เฮ็ดเป็น ฟันเลยเด้อ ยินเลย ฟันนี่
เฮ้ย
คือมันโลกูได้นี่คุณจัง อืมเป็นโกกแนวนี้
ไปให้ได้บ่
จ้างสิ
เดี๋ยวเจ้าของผมดูนี่ก็บ้างนะพี่เอา
จ้างข่อยเด้อปีหน้าจ้างเขาไปปลูก
เรื่อง
เนาะเจียนเนาะ
อยู่สีห่างๆกันจักหน่อยก็ได้มันจังบ่อึดอัด อันนี้มันถี่โพด
จ้างเขาไปเตะมันทิมบ่ เออเดี๋ยวยุ่มนี่ไปหันแหละ
เลือกมงคุณบ่ผู้
อืม
ฟันเลยวินเนี่ย
ได้ได้ จะให้
ลบก็ได้
ยังติดคอ
เจอทุกพี่นะเออรู้ป่ะคำอัน อันจระเข้
นอนไปเลยหน่อยบินเนาะโอ้
ฮะ นี่ยกตัวอย่าง อันแบบคือคนมาเอาหมู่บ้านนี่คันแนวนี้เขาว่าคนถูก ถูกอีดี ถูกจนบ่มีหอนที่บ่ที่ขี่พวกเนี้ย ผมถูกอ่ะ
ในป่านี่ยังก็บ่ได้บ่
บ่ ต้องขุดต้องขุดก่อน
มาก่อนเด้อ
มาสิถ่ายให้
ได้สามคนสี่คน
มาผู้ได้มาคู่กันเพื่อนเดียวกัน
ลงมา หาโมงได้แล้ว
ผู้ได้เพื่อนเดียวกันนะครอบครัว
ตอนนี้
ได้
หาโมงแลงพี่น้อง
เก็บก่อน
ให้เขาเจ้าขึ้น สามชั่วโมงตอนแรก ตอนเช้า ตอนเช้าสี่ แต่ว่าตอนแรกรู้สึกว่า ได้ไว
ไปเดียวเดียว อันนั้นแสนหาพี่หรอกไป
คนหนึ่งแสนห้า
เดียวแต่ว่า
สิบพันกีบเนาะ
โอ้ยบ่าวบอกบอกเพิ่นมาสามมันก็ได้เข้มเอ้ย
สามคน ลูกสาม แม่ก็ สามแสน แสนหา สามคน ไปอีก ไปสองคนเนี่ย สองคนเนี่ย เดียวเหรอ เออแต่แต่ว่า
ใจได้ไหมน้อง
ได้ได้มาอันนี้ ได้ได้ได้
ไป
แต่เทพเลย
ไปซ้ำ
เฮ้
หน้าพุ่นแหละปีหน้าพุ่นแหละ ปีหน้าหรือว่าก็
ก่อนซองเดี๋ยวมา
อีกสี่ห้าปีพุ่นแหละ สิได้มาใหม่
โอ้เบียดเนาะ
คักคักคัก
คักได้แนวนี้
สุดยอด
แม่ตะบะโลกงานที่จะแล้วกับ
เบียร์ลอง
จ่ายเงินเด้อพี่น้อง เราลบต่อก่อนบ่หรือว่าเมื่อเลย
เมื่อได้ฝนมันสิตกครับ
ไป
ท่านพ่อข้าวกระโดด
เจ้าฝากฝากของงานมานำเด้อลุง ไอ้ผมพวกนี้
นี่พี่น้อง ผลงานมัน
นี่ยัง นี่
แค่นั้น หญ้าหลายคักแล้วมัน ต้นมันบ่ทัน
มั่วแล้ว
ติดหลายปานใด แถวปลูกใหม่ ซุมหญ้าก็ยังแถวนี้เนาะแถวนี้กับ
ไปไปออกงานเนี่ยไปมุกกันนะ
ข้างข้าง แล้วก็กับอันนี้
ไอ้ที่ ไปไปค่ะ
อยู่นี่ ยังทันดกเนาะแถวลุ่มก็แฮ่งเต็ม
เอาแล้วไป
แต่ว่าแถวข้างนั้น
เดี๋ยวยัง
น้องคำหล้ากับแม่รก
อย่างนี้ผมว่าเขาอันที่ตา
ได้หลายเติบเลยเนาะ หลายเติบ
เขาบอกว่ามัน เขาให้เสียไอ้เฮ็ดตกมันอะไร
ไป
แต่ถ้ายังไง